กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมสฤษฏ์พงษ์เกี่ยวข้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่ ขอหารือท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ที่มีความทุกข์ร้อนอยู่ ในส่วนของ ไฟฟ้านะครับ ถนนเพชรเกษมสาย 4 ที่บริเวณอำเภอเหนือคลองอำเภอคลองท่อมนะครับ ตลอดไปถึงคลองพลที่เป็นเสาใหญ่นะครับ ตอนนี้ไฟฟ้าเสาขนาดใหญ่เนี่ยกลางคืนดับทั้งสายเลยนะครับ ก็ทำให้อุบัติเหตุเกิดขึ้น เนื่องจากว่าเสาเล็กเนี่ยตอนที่ไปติดเสาใหญ่ ทางแฝงการทางเอาเสาเล็กออกทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็เลยกราบเรียนท่านประธานไปยังแฝงการทางติดตามผู้รับเหมาซึ่งอยู่ในประกันสัญญาได้ติดตามในเรื่องไฟสว่างนะครับ เป็นเส้นทางหลักรถมีความหนาแน่นมาก เรื่องที่สองท่านประธานครับ เรื่องสะพานข้ามเกาะลันตาเนี่ยตอนนี้ที่ผมติดตามเนื่องจากว่าได้เซ็นสัญญาไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ประกาศบริษัทนะครับ แต่เนื่องจากว่าการประปาภูมิภาคเนี่ยต้องการที่จะฝากท่อไปใต้คานในเรื่องของสะพานเพื่อให้พี่น้องชาวเกาะลันตานั้นเนี่ยได้ใช้น้ำจืด เนื่องจากว่าการประปาไปลงทุนในการทำน้ำดิบที่อำเภอคลองท่อม แล้วก็ไปทำถัง สำรองอยู่ที่คลองพลเพื่อที่จะฝากน้ำไปใต้ สะพานข้ามเกาะลันตา ก็เพื่อที่จะให้ความคล่องตัวนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดการบูรณาการก็ขอให้ทางกระทรวงคมนาคมและการประปาภูมิภาค ได้มีการประชุมกัน เพื่อที่จะวางแผนในเรื่องของท่อประปาเข้าไปด้วยนะครับ ก็ ฝากท่านประธานนะครับ เนื่องจากว่าเป็นโครงการใหญ่ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงคมนาคมนะครับสำนักการสร้างสะพาน ที่ได้มีการประสานในเรื่องของการประปาไปบางส่วนแล้วนะครับ แต่ตอนนี้กำลังจะประกาศคาดว่าเดือนกันยายนเดือนหน้าจะมีการประกาศผู้ที่ได้รับเหมาได้สำเร็จนะครับขอกราบขอบคุณท่านประธานครับ